เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิว LAMBRETTA V200 ปี 2019 กันนะครับผม คันนี้สวยมากครับผม เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ มีแต่งกระจกติดปลายแฮนด์ให้นะครับผม ชุดสียังเงาๆอยู่เลย สวยมากครับคันนี้ มีกระเป๋าข้างหน้าแถมมาให้ด้วยนะครับ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับจากโรงงานเลย สวยมากครับ แม็กเดิมนะครับจากโรงงานนะฮะ ดอกยางหน้าหลังแน่นๆเลยนะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวเลย คันนี้สวยมากครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ เอาไปขับได้หล่อๆเลยฮะ เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะสีแดงตัดกับสีตัวรถมากเลย เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่ 21,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลย คันนี้นะครับ LAMBRETTA V200 ปี 2019 นะครับผม เปิดเสนอราคาอยู่ที่ 55,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนเลย